สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับเธอคนนี้นะครับเธอได้มาพร้อมกับหุ่นตุย้ยนุ้ยที่น่ารักของเธอนะครับแต่ว่าตัวเธอเองนั้นนะครับกับไม่พอใจกับหุ่นที่มีอยู่นะครับเธอต้องการลดน้ำหนักนะครับจึงได้นำทาเต้นมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ กาแฟหนึ่งแก้าในย่อยุดอานอ่อนฟูกลิ่นน้ำเยาจ้า p น t me on

We at nana no baby baby nana more jump aleno Jean and girl go we and girl baby baby nana more chill you are part of chain oppan tna stay Up and down style.